โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ ช่วงนี้ได้ฟังข่าวที่เกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 และมีสาเหตุจากการเกิดโรคอื่นๆ ทำให้ได้อ่านบทความหนึ่งที่เขาได้ส่งต่อมา และอยากส่งต่อนะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ โรคไตค่ะ จะมีสักกี่คนนะคะ ที่ทราบว่าโรคไตนั้นมีมากกว่า1ชนิดนะคะ และแต่ละชนิดก็มีสาเหตุการรักษาและโอกาสที่ไตจะกลับมาทำงานได้ปกตินั้นแตกต่างกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโรคไตนั้นเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ก็คือไตวายเฉียบพลันค่ะ ซึ่งเราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตได้ โดยการเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงของการก่อโรคค่ะ การเกิดไตวายเฉียบพลันเกิดได้หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาจากไตโดยตรง เช่นภาวะไตอักเสบที่เกิดจากการแพ้ยา ได้แก่ยาในกลุ่มต้านการอักเสบ และยาฆ่าเชื้อที่รับมันระยะเวลานาน โดยอาการแพ้นั้นอาจแสดงออกมาถึงที่ไต ว่าเกิดปัญหาไตอักเสบ หรือไตวายเฉียบพลัน ถ้าพบว่ามีการอักเสบของไตมาก ย่อมมีผลกระทบกับหน้าที่การทำงานของไต เกิดการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะ และไตบวมน้ำทั้งสองข้าง และเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ผลเสียของไตวายเฉียบพลัน ก็จะคล้ายกับไตวายเรื้อรังนะคะ แต่จะเกิดขึ้นรวดเร็วกว่า หากปัสสาวะออกน้อย อาจทำให้น้ำท่วมปอดได้ และหากพบภาวะเกลือแร่ผิดปกติ เช่น โพแทสเซียมสูง เลือดเป็นกรด ก็จะเกิดเป็นภาวะไตวายเฉียบพลันที่รุนแรงได้นะคะ สิ่งที่บ่งชี้ว่า อาจกำลังเป็นไตวายเฉียบพลัน ก็คือมีการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง ปัสสาวะน้อยลงอย่างผิดปกติ มีอาการเหนื่อย หายใจผิดปกติ หากพบอาการเหล่านี้เมื่อไหร่ ต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ สิ่งที่ทำให้ห่างไกลโรคไตได้ ก็แค่ดูแลตัวเองให้เป็น ในวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคไต ยังมีภาวะไตที่ไม่ผิดปกติ ในบทความนี้เขาก็มีเทคนิคการดูแลตัวเองสำหรับคนที่ยังมีไตไม่ผิดปกตินะคะ และยังไม่มีโรคเรื้อรังต่างๆ มีวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ 1. ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 6-8 แก้ว ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ 2. หลีกเลี่ยงสารเคมี ยา ยาสมุนไพร และยาบำรุงต่างๆ ซึ่งควรรับประทานภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ 3. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม 4. ควบคุมระดับน้ำตาล ความดันโลหิต และไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ และกรณีสุดท้ายนะคะ ประการที่ 5 สำหรับผู้ป่วยการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาและสมุนไพรโดยไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นต้องใช้ยา ก็ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอหรือแพทย์นะคะ และควรตรวจสุขภาพเป็นประจำปี หมั่นสังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการที่น่าสงสัยให้รีบมาพบแพทย์ การรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ก็สามารถทำให้หายกลับมาเป็นปกติได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงขึ้นอยู่กับภาวะหลายๆอย่างประกอบกันด้วยนะคะ อย่างกรณีของการเกิดโควิด และมีการแทรกแซงให้เกิดภาวะโรคไตขึ้นมา จนเกิดไตวายเฉียบพลันตามที่ข่าวออกมา มันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่แก้ไขลำบากนะคะ ดังนั้นการดูแลตัวเอง และการดูแลไม่ให้อยู่ใกล้กับใครในระยะห่างก็ดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้โควิดค่อนข้างจะมีอาการแพร่เชื้อหรือมีการกลายพันธุ์เรื้อรังขึ้นนะคะทำให้เกิดอาการที่เป็นมากและติดได้อย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้าน ก็อยู่ที่บ้านก็ดีนะคะ จะได้ปลอดภัย แต่ถ้าเราอยู่บ้านและมีคนอยู่เยอะ ก็อาจต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยเพิ่มเติมนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้คนในครอบครัวก็ไม่ได้อยู่บ้านประจำใช่ไหมคะ ก็จะมีการออกไปนอกบ้านบ้าง ก็อาจจะมีการนำเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ ดังนั้นเชื้อโรคมันไม่ได้แบ่งนะคะว่าเป็นคนในครอบครัวหรือไม่ การดูแลตัวเอง การรักษาระยะห่าง การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ถ้าทำเป็นนิสัยได้ แม้ว่าโควิด-19 จะหายไปแล้วนะคะ เราก็ควรจะ ทำตัวแบบนี้ได้ ก็ทำให้เราปลอดภัยจากโรคอื่นๆที่อาจจะมาได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เชื้อโรคมันก็มีความสามารถ มีความเก่งกาจพัฒนาตัวเอง เหมือนกับเราที่มีเครื่องมือเครื่องไม้พัฒนาได้อย่างมากขึ้น การแพทย์ของเราก้าวหน้ามากขึ้นก็จริงนะคะ แต่ตัวเชื้อโรคเองก็มีการพัฒนา ศักยภาพของตัวเองเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เราก็คงต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกชีวิตในโลกนี้ก็ต้องการการอยู่รอด เจ้าตัวโควิดก็ถือว่ามันมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ มันก็คงจะต้องดิ้นรนให้ตัวเองอยู่รอดได้ มันก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชีวิตของมันอยู่ได้ ขณะเดียวกันมันก็ทำร้ายคนเราด้วยนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจากโควิด -19 และเราก็ไปด้วยกันนะคะ เราต้องรอดนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ